IM En Ville ถนนเฟื่องนคร ราชบพิตร เป็นคาเฟ่ตึกเก่าอยู่หัวมุม ระหว่างวัดราชบพิตรกับกระทรวงมหาดไทย เป็นคาเฟ่ที่เก๋และเท่มาก คือเรามองจากข้างนอกเนี่ย มันจะได้ feel แบบเมืองเก่าที่เหมือนเป็นแบบ industrial หน่อยๆนะ แล้วก็โซนเมืองเก่าตรงเนี้ย ตอนนี้มีคาเฟ่เยอะมาก แต่นับว่าอันเนี้ยเป็นคาเฟ่ต้นๆ ข้างในเขาเนี่ยจะคงสภาพความเป็นตึกเก่าไว้ เราชอบคาเฟ่ที่เอาตึกเก่ามาทำอ่ะ ส่วนใหญ่อ่ะเขาจะเก็บ character สภาพบางส่วนของตึกเก่าตัวนั้นไว้ และผสมผสานไปกับดีไซน์ใหม่ที่เขานำเสนออ่ะ เป็นคอนเซปต์ของเขาอะไรเงี้ย ตึกเนี้ยไอตัวตึกเองอ่ะมันเราเข้าใจว่าน่าจะเป็นโรงงานหรือเป็นโกดังเก่ามาก่อนอะไรเงี้ย โครงสร้างอ่ะน่าจะโอเคเลยแหละ เพราะว่าตึกสมัยก่อนอ่ะโครงสร้างจะดี ร้านเขาเนี่ยมันจะมีผนังฝั่งหนึ่งอ่ะที่เป็นตัวอักษรภาษาไทยอ่ะที่ทำเป็นเหมือนแบบอย่างเงี้ยกลมๆอ่ะ ซึ่งเก๋มากเลยถ่ายรูปขึ้นมากเลย ร้านนี้นะ ความที่เขาเปิดโล่งตรงผนังอ่ะเพื่อที่จะให้เห็นวิวของวัดราชบพิตรอ่ะ มันทำให้แสงภายนอกอ่ะแสงธรรมชาติอ่ะเข้ามาเยอะ ถ่ายรูปสวย และเนี่ยเขาคงสภาพตัวผนังเก่าไว้อ่ะ ซึ่งเราว่ามันเก๋มาก แล้วมองไปนอกหน้าต่างอ่ะ ก็จะเห็นกระทรวงมหาดไทย ซึ่งเป็นตึกแบบสมัยโคโลเนียนอ่ะ แล้วก็วัดราชบพิตรอ่ะ ซึ่งเป็นแบบสถาปัตย์วัดที่สวยมากๆอ่ะ คือแบบเก๋เลยอ่ะ เนี่ยมุมเนี้ย เราไปอ่ะ เราก็สั่งเป็นพวกช็อกโกแลต คือร้านเขามีทั้งขนมแล้วก็ของว่างนู่นนี่อะไรเงี้ย แต่คือเราอ่ะไปกินข้าวมาก่อนแล้วเดินผ่านก็เลยลองเข้าไปดูเพราะว่ามันเป็นแบบร้านที่แบบว่าถ้าไปแถวนั้นน่ะต้องนั่ง ก็เป็นอีกร้านหนึ่งถ้าไปวัดราชบพิตรอ่ะก็นั่งชิลนะ เราเห็นคนมานั่งแบบนั่งชิลเยอะมากเลย แล้วก็ฝรั่งก็เข้าเยอะมาก แล้วเขามีร้านอาหารข้างๆด้วย ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าลอง